สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ กับวิชาภาษาไทยของชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และเรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือเรื่องทบทวนคำที่มีตัวการันต์ค่ะ เด็กๆพร้อมเรียนแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เรามาดูความหมายของคำที่มีตัวการันต์กันก่อนนะคะ ตัวการันต์คือคำที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับอยู่บนพยัญชนะ เพื่อแสดงให้รู้ว่าไม่ต้องอ่านออกเสียงพยัญชนะตัวนั้น เรามาดูตัวอย่างคำที่มีตัวการันต์ตัวเดียวกันนะคะ ในคลิปนี้คือหอหีบการันต์ค่ะ คุณครูจะมีภาพมาให้นะคะ แล้วให้นักเรียนช่วยกันทายภาพทายคำและช่วยกันอ่านสะกดคำนะคะ ภาพแรก ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ภาพนี้คือคำว่า สัปดาห์ เก่งมากๆเลยค่ะ 1 สัปดาห์มี 7 วันนะคะ เรามาอ่านสะกดคำพร้อมกันค่ะ สออะบอสับ คำว่าสับนะคะ ใช้สระอะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศ ดออาดา สัปดาห์ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆจะเห็นไหมคะ ว่าเราจะไม่อ่านออกเสียงหอหีบการันต์ คำศัพท์ต่อมาค่ะเด็กๆ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ภาพนี้คือคำว่า ราชสีห์ เก่งมากๆเลยค่ะ เรามาอ่านสะกดคำพร้อมกันนะคะ รออาดอราช ชออะชะ สออีสี ราชสีห์ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ คำต่อมาค่ะ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย เด็กผู้หญิงกำลังทำอะไรอยู่นะ คือคำว่า วิเคราะห์ เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กผู้หญิงกำลังคิดวิเคราะห์อยู่ เรามาอ่านสะกดคำพร้อมกันค่ะ วออิวิ คอรออเคาะ เก่งมากๆเลยค่ะ วิเคราะห์ คำต่อมาค่ะเด็กๆ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ผู้หญิงกับผู้ชายแต่งงานกัน เขาใช้คำว่าอะไรคะ คือคำว่า วิวา เก่งมากๆเลยค่ะ เรามาอ่านสะกดคำพร้อมกันนะคะ วออิวิ วออาวา วิวา เด็กๆจะเห็นไหมคะ เวลาเราอ่านสะกดคำ เราจะไม่อ่านออกเสียงตัวการันนะคะ เรามาดูตัวอย่างคำที่มีตัวการันหลายตัวกันนะคะ ในคลิปนี้คือทอทหารรอเรือการันค่ะ ให้เด็กๆช่วยกันทายภาพทายคำและช่วยกันอ่านสะกดคำนะคะ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ง่ายมากๆเลย คือคำว่า ดวงจันทร์ เก่งมากๆเลยค่ะ เรามาอ่านสะกดคำพร้อมกันนะคะ ดออัวงอดวง คำว่าดวงนะคะ เด็กๆ เป็นสระอัวนะคะ สระอัวถ้ามีตัวสะกดจะลดรูปเหลือแค่วอแหวนตัวเดียวนะคะ จออะนอจัน คำว่าจันนะคะ เป็นสระอะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศ ดวงจันทร์ เก่งมากๆเลยค่ะ คำต่อมาค่ะเด็กๆ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก ภาพนี้คือคำว่า พระอินทร์ เก่งมากๆเลยค่ะ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ พอรออะพะ ออินออิน เก่งมากๆเลยค่ะ พระอินทร์ คำต่อมาค่ะเด็กๆ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ภาพนี้คือคำว่า รัตนโกสินทร์ คำอาจจะยาวนิดนึงนะคะ เรามาอ่านสะกดคำพร้อมกันค่ะ รออะดอรัต คำว่ารัตนะคะ เด็กๆ เป็นสระอะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศ ตออะตะ นออะนะ กอโอโก สออินอสิน เด็กๆ คะ เรามาอ่านคำพร้อมกันอีกหนึ่งรอบค่ะ รัตนโกสินทร์ เด็กๆ จะเห็นไหมคะ ตัวการัน เราจะไม่อ่านออกเสียงคำที่มีตัวการันนะคะ เรามาดูตัวอย่างต่อมาค่ะ ตัวอย่างคำที่มีตัวการันบนพยัญชนะและสระ ในคลิปนี้คือทอทงสระอิการันนะคะ ให้เด็กๆช่วยกันทายภาพทายคำและช่วยกันอ่านสะกดคำนะคะ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก ภาพนี้คือคำว่า อิทธิฤทธิ์ เก่งมากๆเลยค่ะ เรามาอ่านพร้อมกันนะคะ ออิดออิด ทออิทิ รออิดอริด อิทธิฤทธิ์ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ คำต่อมาค่ะ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย น้ำใสเชียว ภาพนี้คือคำว่า บริสุทธิ์ เก่งมากๆเลยค่ะ เรามาอ่านสะกดคำพร้อมกันนะคะ บอบ รออิริ สออุดอสุด เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆจะเห็นไหมคะคำที่มีตัวการัน เวลาเราอ่านสะกดคำ เราจะไม่อ่านออกเสียงตัวการันนะคะ วันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำด้วยนะคะ ให้นักเรียนเติมตัวการันให้ถูกต้อง คุณครูจะมีคำให้ทั้งหมด 12 ข้อนะคะ เรามาเริ่มทำข้อที่ 1 กันเลยค่ะ ประโยชน์ คำว่าประโยชน์ ใช้ตัวอะไรการันคะเด็กๆ ประโยชน์ใช้ นอหนูการัน เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อมาข้อที่ 2 ค่ะเด็กๆ บรรณรักษ์ ใช้ตัวอะไรการันคะ บรรณรักษ์ใช้สบฤษีการัน เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อมาข้อที่ 3 ค่ะ แพทย์ แพทย์ใช้ตัวอะไรการันคะ แพทย์ใช้ ยอยักษ์การัน เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อมาข้อที่ 4 ค่ะ วิเคราะห์ ใช้ตัวอะไรการันคะเด็กๆ วิเคราะห์ใช้ตัวหอหีบการัน เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อมาข้อที่ 5 ค่ะ มนุษย์ ใช้ตัวอะไรการันคะ มนุษย์ใช้ ยอยักษ์การัน เก่งมากๆเลยค่ะ ข้อที่ 6 ค่ะเด็กๆ ดึกดำบรรพ์ใช้ตัวอะไรการันคะ ดึกดำบรรพ์ใช้ พอพานการัน เก่งมากๆค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อที่ 8 นิมนต์ ใช้ตัวอะไรการันเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก นิมนต์ใช้ ตอเต่าการัน เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อที่ 8 การ์ตูน ใช้ตัวอะไรการันคะเด็กๆ คำนี้ง่ายมากๆเลย การ์ตูนใช้ รอเรือการัน เก่งมากๆค่ะ ต่อมาข้อที่ 9 ค่ะ สงกรานต์ใช้ตัวอะไรการันคะ สงกรานต์ใช้ ตอเต่าการัน เก่งมากๆค่ะ ต่อมาข้อที่ 10 ค่ะ วัตถุประสงค์ ใช้ตัวอะไรการันคะ วัตถุประสงค์ใช้ คอควายการัน เก่งมากๆค่ะ เหลืออีก 2 ข้อค่ะ ข้อที่ 11 สหกรณ์ ใช้ตัวอะไรการันคะ สหกรณ์ใช้ นอเนนการันต์ เก่งมากๆค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ 12 กษัตริย์ ใช้ตัวอะไรการันคะเด็กๆ ติ๊กตอก ติ๊กตอก กษัตริย์ใช้ ยอยักษ์การันต์ เก่งมากๆเลยค่ะ ทั้ง 12 ข้อนี้เด็กๆตอบถูกทุกคนใช่ไหมเอ่ย เก่งมากๆเลย วันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ เด็กๆอย่าลืมทบทวนความรู้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ